เมษา เมษาร้อนนะลูกเออ ฮะ โอ้ย ดูเมษา เดินใหญ่เลยร้อน ได้ยินเสียงแม่ ได้ยินเสียงแม่ป่องร้อง เดินมาหาแม่ป่องอ่ะ โอ้เมษา มาหาลูกหาลูกแล้ว หาหนูเมษา ดู ดู ดูให้นอนบนผ้าก็ไม่นอนนะ ร้อน เมษา เมษา โอ้ยร้อนนะลูก โอ้ เร็วเดินมาแล้ว ได้เวลากินนมแล้วเมษาได้เวลากินนมแล้ว ได้เวลากินนมแล้วค่ะหนูเมษาได้เวลากินนมแล้ว ความน่ารักของน้องเมษา ตาแป๋วเลยตาเจ็บข้างหนึ่ง ไม่รู้ว่า โดนอะไร อยู่ในตะกร้า น้องสายมดจะกัด หนูเมษา โอ้ยเลียอะไรลูกหิวนมแล้วเหรอ พ่อหนูหิวนมแล้ว พ่อป้อนนมแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยเมษา ฮะ เอ้ยหนูเมษาจะกินนมแล้วพ่อ หนูหิวนมแล้วพ่อเลียกงแล้วพ่อ หนูเลียกงแล้วนะพ่อ เมษาทำไมทำตัวอย่างนั้นลูก โอ้ยร้อนร้อน อัตแป๊วแบ๊ว เอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ย เนี่ยผ้าก็มี ให้อยู่บนผ้าก็ไม่อยู่ ลูกทุ่งลูกทุ่งธรรมชาติธรรมชาติลูก มาแล้ว เอว อุ้ยร้อนร้อนอาหารใหญ่เลยอาหารหันหันหัน หนูเมษาหันใหญ่เลย เอวพ่อหนูหิวแล้ว พ่อหนูหิวนมแล้ว อืบ โอ้โห หันหน้ามาหน่อยเร็วโอ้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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ ปองเอานมให้ลูกกินหน่อยเร็ว ปอง ปองเอานมให้ลูกกินหน่อย เร็ว เอานมให้หนูเมษากินหน่อย เมษาน้อยเนี่ยเมษาน้อย เมษาน้อยโอ้ยร้องเลยร้อง โอ้ยรักเหลือเกิน โอ้ยแม่ป่องรักเหลือเกิน บอกให้เข้ากรงไปให้ลูกกินนมไม่ไม่ หนูมิหนูมิ เมษา เมษาหานมกินใหญ่เลย อ่ะอ่ะอ่ะเจอไหมลูก เจอนมไหม ฮะ เจอนมแม่หรือเปล่า กอดลูกไว้